วันนี้เชฟเอาสองสุดยอดเทพนะครับ มารวมตัวกันนะครับทำเป็นเมนูสุด เวอร์วังอลังการนะครับ เมนูต้มยำไข่เจียวปลากระป๋องครับ <laughs> อ่ะครับผมมาเริ่มตอกไข่กันก่อนนะครับ เราก็ต้องเช็คไข่ดูก่อนนะครับว่าไข่เน่าหรือเปล่านะ อ่า
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
แล้วก็เริ่มตีไข่ให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เราจะเริ่มทำเป็นไข่เจียวก่อนเลยครับ แต่ว่าไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนปุ๊บก็เจียวตามปกตินี่เลยครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคพิสดารอะไรครับ วันนี้ใช้วัตถุดิบที่ติดครัวกันอยู่แล้วนะครับ เมนูนี้เปรียบเสมือน เอ่อ เมนูหลังหวยออกของเชฟเลยนะครับ <laughs> ต้องหาของเก่าในครัวกินให้หมดครับ อ่ะ เราก็รอให้ไข่เจียวเซตตัวออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า สอนทำอาหารไทยสูตรโบราณ
เมื่อไข่เจียวของเราเซตตัวดีแล้วนะครับ ก็เอาเป็นทั้งสองด้านเลยนะครับ กลับด้านดูด้วยครับ
ทุกวัน เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
แล้วก็เริ่มหั่นไข่เจียวของเราให้เป็นท่อนๆนะครับ เติมน้ำเปล่าต่อไปเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ แล้วก็ตามด้วย ตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เครื่องต้มยำนี่แหละครับ แล้วก็พริกจินดาลงไปครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหล
ตามด้วยปลากระป๋องลงไปเลยครับ พร้อมกับน้ำปลากระป๋องด้วยเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศหั่นครับ เห็ดชิมิจิครับ อันนี้เห็ดก็มีติดครัวอยู่แล้วนะครับ คนเบาๆครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีนะครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาก็เริ่มปรุงรสชาติแล้วครับ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยครับ ตามต่อด้วยต้นหอมผักชีซอยนะครับ หรือหั่นท่อนนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมครับ อื้อหือ เห็นเท่านี้ก็กลืนน้ำลายตามแล้วนะฮะ
มาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนม
ดับแก๊สแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวลงไปครับ
ทุกวัน เชฟจอมห
คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับ ลองชิมรสชาติดูนะครับ ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ได้ตามสะดวกเลยครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟ
อือหือ ดูสิครับ สีสันเข้มข้น แล้วก็ได้ความอร่อยจากปลากระป๋องเข้ามาด้วยนะครับ น้ำซอสปลากระป๋องเนี่ย เอามาใส่อะไรเพิ่มเข้าไปก็อร่อยเหมือนกันครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวหมดหม้อแน่นอน